หนู สกปรก
สกปรก adjective ครับสกปรก adjective
别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。
สกปรกคือ adjective ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ต้องบอกว่าความสกปรก
ใช่ใช่ เอางี้
คนดูไม่เคยเห็นเวอร์ชันเนี้ย
ยูสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะ พูดภาษาอังกฤษได้เพราะเข้าใจจริงๆ
เออจริงไม่ไม่ซีเคพูดภาษาอังกฤษได้นะที่เป็น noun
ไม่ต้องสงสารผม
ไม่ได้สงสารไม่ได้สงสาร
เดี๋ยวผมเรียนรู้เมื่อไหร่พวกคุณเจอแน่
อันนี้เราเราเราเล่นสี่รอบนะตอนนี้เรียนรู้ไปแล้วนิดนึงในรอบที่หนึ่งโอเคไหมเหลือสามรอบให้เรียนรู้
มา
ยังเรียนรู้อยู่ยังไม่แพ้หรอ
ไม่ไม่เรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้ไปแล้วไงเรียนรู้ความพ่ายแพ้บ้างดิเรียนรู้ความพ่ายแพ้เสร็จแล้วมันจะมีอีกสามรอบ
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวนะถามได้ปะถามอยากรู้ว่าปกติไปรายการยูเคยแพ้ปะ
ก็ไม่ชอบแพ้
ไม่มีใครชอบ คือนั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครชอบแพ้
ตอนตอนนี้สัมผัสได้เลยความอึดอัดอ่ะมันมันมา
หนู
พลังงานความอึดอัด
ไม่อยากแพ้ หนู แม่งเอ้ย
โอ้นะโอ้นะ
นี่ผมได้คะแนนยังอ่ะ
รอรอก่อนรอก่อน
ผมยังไม่ได้คะแนนผมยังไม่ได้สักคะแนนเลยใช่ไหม
อาจจะ อี พี หน้า
ไม่มันมีมันมีคนได้ศูนย์เยอะจริงๆเกมนี้ไม่เป็นไร
ไม่ต้องสงสารผม
ยังไม่มีใครสงสารเลย
ไม่ไม่ไม่เคยเห็น ซีเคออกรายการไหนแล้วเงียบขนาดนี้มาก่อนเลย
อุ้ยอันนี้เจ็บกว่าได้ศูนย์
จริง
เขา fast work ไงตายเร็ว
อ๋อ
แล้วประเด็นคือรายการอื่นคนอื่นทำรายการนี้ทำตัวเองด้วยซ้ำ
มามามา